มาต่อกันเลยค่ะทุกคน
Light, you can walk.
วันนี้
When it says red light,
เราก็จะมาเล่นเกม
stop.
Roblox ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
จริงๆคลิปที่แล้วเราเป็น อืม เราเป็น ผู้เล่น
Reach the end of the three-minute timer to win.
นะคะแต่ว่า เราเข้าเล่นใหม่แล้วก็ได้เป็นผู้คุมเลย นี่ แล้วก็จะรอยิงคนนะคะ เฮ้ย หยุดนิ่งแล้ว ใครขยับ เดี๋ยวกันนะ ยังคุมไม่ได้จ้ะ ยังคุมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อน โอ้ วิ่งหยุด ใครไม่หยุดเตรียมยิง เราต้องหมุนกล้องไปทางไหนนะคะ ยังไม่รู้เลย เฮ้ย ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะยิงคนอยู่ เราได้เป็นผู้คุมด้วย เฮ้ย ใครขยับจะยิง โอ้ยังไม่มีใครขยับเลย ก็จะรอยิงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเพื่อนก่อน เอาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้ว เราจะทำไงต่อนะคะทุกคน รอหมดเวลา โอเค เราต้องรอหมดเวลานะคะ โอ้โห อีกหนึ่งนาทีสามสิบวิ อืม เราได้เป็นผู้คุมด้วย พิเศษมากเลย โอเคค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ นี่เราได้เป็นผู้คุมด้วยทุกคน กดเข้าเกมมาไม่คิดว่าจะได้เป็นผู้คุม เดี๋ยวเราก็จะเดินไปก่อนนะคะ โอเค จริงๆเราไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้นะคะ แต่จะวิ่งเหมือนกัน วิ่งเลย ด่านทางนี้เราเคยเล่นแล้วนะคะ อืม ทุกคนจำได้ไหมคะว่าด่านเมื่อกี้เรา เราแพ้ด่านชักเกยอร์ แต่เราเป็นผู้คุม ไม่ต้องเล่นด่านชักเกยอร์แล้ว อันนี้มีให้เลือกอีกแล้ว อืม อันแรกนะคะ มีคนเลือกอันแรกแค่ไม่กี่คนเอง อืม อันนี้เราเข้ามาดูเฉยๆนะคะ โอเค รอเพื่อนอีกสักแป๊บหนึ่ง อืม ใกล้หมดเวลาแล้ว โอเคค่ะ อันแรกได้เป็นอะไร โอ้โห อันแรกได้เป็นดาว อันที่สองได้เป็น โอ้โห ร่ม ร่มนะคะ อันที่สามเป็นสามมุมเหลี่ยมอะไร เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อันที่สี่นะคะเป็นสี่เอ้ยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
In this game, we'll be making cookies.
นี่ทุกคน เราไม่ต้องเล่น แล้ว
Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
โอ้โหถ้าเป็นด่าน ชักกระเยินก็
Breaking your cookie will
สบาย เลยเพราะว่าเราไม่ต้องเล่น
Finish your cookie with a timer to continue.
อืม เดินดูผู้คนไปนะคะ อืม เขาน่าจะเริ่มแจกน้ำตาล โอ้ คนนั้นเขาเสร็จแล้วเหรอ เสร็จเร็วจัง โอ้โห อันนี้เรียงกันเลย โอ้ คนแรกเข้าไปแล้ว นี่นะคะทุกคน เขาก็กำลังแกะน้ำตาลอยู่ เฮ้ย คนนี้ทำผิดพลาดต้องตาย ยิงไปแล้ว อืม โอ้ เราเล่นด่าน เราบอกนี่เจ๋งมากเลย อืม คนอื่นก็เริ่มรอดแล้ว โอ้ มีโรงศพด้วยนะคะทุกคน อืม คนนี้เขาน่าจะทำหัก โอ้โห ล้มไปเลย เราก็ต้องรอเวลานะคะ ใครที่ทำไม่ทันก็ตาย โอ้ หมดเวลาแล้ว ทุกคนเขาเราเบอร์สี่หกสามนะ อืม อืม รีบๆมาเลย ได้เป็นผู้คุมครั้งแรกนะคะ ทุกคนประตูจะเปิดแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้ว ด่านหลังจากน้ำตาลก็น่าจะเป็นด่านชักเกยอร์นะคะ อืม ก็น่าจะเป็นด่านชักเกยอร์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ปืนสีขาว นี่ทุกคนด่านชักเกยอร์จริงๆด้วย ทุกคนเห็นตรงขวามือสุดไหมคะ นั่นแหละค่ะตัวเรา ตัวสีแดงๆ สี่หกสาม อืม เราไม่ต้องแข่งชักเกยอร์แล้วทุกคน อืม แล้วเราต้องทำอะไรต่อ อืม มาถึงแล้ว อ๋อ ดูคน จับเชือกชักเกยอร์นะคะ ทุกคนคิดว่าทีมไหนจะชนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายอาจจะแพ้นะคะ อืม อุ๊ย ฝั่งซ้ายแพ้หรือเปล่า เอ้า ฝั่งซ้ายชนะนะคะทุกคน โห ฝั่งขวาแพ้ นี่ทุกคนเห็นเราไหมกระโดดนี่ อืม เขาเริ่มดึงกันอีกแล้วค่ะ คิดว่าฝั่งขวาน่าจะชนะ นะคะ ฝั่งขวา โอ้โห โอ้ ฝั่งขวาชนะนะคะทุกคน นี่ไงเรา เรายังเดินออกไปไม่ได้นะคะ นี่เราผ่านด่านนี้แล้ว ต่อไปด่านอะไรนะทุกคน แล้วก็จำไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็จะเดินไปก่อนนะคะ อืม เราก็จะรอประตูเปิดนะคะ โอเค ประตูเปิดแล้ว แล้วก็ วิ่งไปกันเลย อืม โอ้โห มีผู้คุมเหมือนกันนะ ถึงประตูแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอผู้เพื่อนๆ โอเค โอ้ทุกคนด่านลูกแก้วด้วย อุ้ยเราไม่เคยมาถึงด่านลูกแก้วเลยนะ ตอนที่เราเป็นผู้เล่น แต่ตอนนี้เราเป็นผู้คุมไม่ต้องแข่ง ผู้คุมสบายมาก เดี๋ยวเขาก็จะ ในมุมของผู้เล่นเขาจะให้ลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้คุม แต่มันก็แปลกใหม่ดีนะคะทุกคน
Today you will be playing marbles with your partner.
โอ้ โรบอกเขาสร้างสวย
To win, knock out half of your enemy's marbles.
มาก เขาเริ่มให้ลูก แก้วกันแล้ว
If no one has won after ten rounds, whoever has the most marbles will win.
อยากรู้ จังเลยนะคะว่า
Refusing to play will get you eliminated.
มุมของผู้เล่นเขาต้องเล่นลูกแก้วยังไง ก็เราเป็นผู้คุมนะคะ หืม ผู้คุมไม่ต้องแข่งสบาย เขาเริ่มแข่งกันแล้ว ถือปืนมา อุ๊ย มีคนตายแล้ว คนนี้เขาผ่านแน่เลย เราก็จะดูสองคนนั้นเขาเล่นนะคะ มุมของผู้เล่นเขาเล่นกันยังไง โยนหนอ อุ๊ย คนนั้นตายแล้ว กลายเป็นโลงศพ ลูกแก้ว เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นก่อนดีกว่านะคะทุกคน จะมีคนอื่นหรือเปล่า นี่ไง โอ๊ย อ๋อ กลายเป็นศพไปแล้ว โอ้ อยากลองเป็นผู้เล่นดูนะคะ ในด่าน ลูกแก้ว โอเคค่ะทุกคน ผ่านด่านลูกแก้วมาแล้ว ผ่านง่ายดายมากเลย เราไม่ได้แข่ง ด่านต่อไปนะคะ แบตเหลือหน่อย ไม่เป็นไรค่ะทุกคน น่าจะได้ไม่เยอะ ประตูเปิดแล้ว แล้วก็วิ่งไปก่อนเลยนะคะ อืม เราเป็นผู้คุมด้วย โอเคหยอดเห็นประตูแล้ว โอ้ทุกคน ด่านกระจก ลืมด่านกระจกไปเลย ด่านกระจก โอ้ทุกคน อุ้ย เรา กระโดดไปไม่ได้
All of you must cross the glass bridge to win this game.
อันนี้เราอยู่ข้างล่าง
One of the glass panes on each side will be made of tempered glass, while the others will not.
นะคะ เขาให้เรา ทำอะไร
If you fail to cross the bridge in time, you will be eliminated.
มี ปืนด้วย เขาให้เราเก็บศพหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ เขาน่าจะให้เราเก็บศพ เก็บศพคนที่ตกลงมา เฮ้ย คนเริ่มกระโดดมาแล้วนะคะ มันมีสีเขียวบอกด้วย ก็มีเวลาจำกัดอยู่นะคะ อุ๊ย มีคนตกลงมาแล้ว เราก็จะเก็บศพงูคนตกลงมาตั้งสามคน นี่เราเก็บศพแล้ว โอเคค่ะทุกคน มีคนตกลงมาอีกแล้ว เก็บศพเลย เหลือกันกี่คนเนี่ย เราก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเหลือสองคน อืม เฮ้ย เขาทายถูกด้วย โห คนนี้เขาไปรัวๆเลย ต่อไปใครจะเลือก อืม สรุปเขาจะไปทางไหน เขาไม่ไปสักที เฮ้ยเฮ้ยทางนั้น ทางนั้น ไม่มีใครเห็นหรอกว่ามีคนเห็นอยู่นะคะ เฮ้ย ทางนั้น โอ้ พวกเขาอาจจะชนะนะคะ เขาจะลังเลไปทางไหน ไม่ต้องลังเล อุ๊ย มีคนตกลงมานะคะ เราก็จะเก็บศพนะ มีคนตก อุ้ย กระจกตกลงมาหมดเลย หมดเวลาหรือเปล่า น่าจะหมดเวลานะคะ กระจกก็เลยตกมาหมดเลย อืม เก็บศพได้หนึ่งศพนะคะ วันนี้เราเก็บศพได้เยอะมากๆเลย เฮ้ย คนนี้คือใคร เก็บศพกัน อืม โอ้ ทุกคนเหลืออีกคนเดียวแล้ว นี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ ของ Squid Game คนสุดท้ายที่เหลือรอด โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มด่านต่อไปกันเลย เขาเริ่มไปกันแล้วนะคะทุกคน ด่านต่อไปคือด่านอะไร
Congratulations on making it to the final game. To win the final game and claim your prize, you must manage to stand in the squid tank for ten seconds or be the last player remaining.
โอ้ทุก คน ด่านนี้น่าจะเป็นด่าน สุดท้ายนะคะด่าน ปลาหมึกนะ ไม่รู้ว่า เขาเรียกอะไร
Stepping outside of the arena will get you eliminated.
เราจำไม่ ได้นะคะ เฮ้ย
Good luck!
เก็บศพกัน นี่เหยียบศพเลย ต่อไปเขาต้องเล่นอะไรอ่ะ ภาพมัน โอ้ ทุกคนฝนตกแล้ว โอ้ วันนี้เราก็ฆ่าศพไปได้เยอะเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เล่นถึงด่านนี้นี่แหละ โอเค เก็บศพไปได้เยอะเลย บ๊ายบาย